ไม่แพงนะ
เฮ้ย นี่ทำอะไรอ่ะ
พอดีผมแค่หยอกเล่นนะครับ
อยากให้ฉันเจออีกเหรอ
ขอโทษนะครับคุณลูกค้า
นี่ คิดไม่ถึงเลยนะว่าเธอจะเขียนนิยายแซ่บๆเรื่องบนเตียงของตัวเองเป็นด้วยอะ
นี่มันเรื่องบ้าอะไรเนี่ย
เจ๊ออเดอร์จะเข้าอีกแล้วเนี่ยโอ้ผมต้องจัดของใหม่หมดเลย อุ๊ย
นี่แกว่างมากใช่ไหมฮะถึงได้ทำร้ายเพื่อนฉันแบบนี้
เจ๊เขากลั่นแกล้งผมอะ
แกเป็นพี่สาวมันสินะ ฉันจะบอกให้นะว่าน้องชายแกเนี่ยแอบถ่ายคลิปเพื่อนฉันแล้วเอาไปลงโซเชียลนี่ยายบ้าๆอะไรก็ไม่รู้ตอนนี้เพื่อนฉันได้รับความเสียหายเนี่ย
ไม่จริงผมไม่ได้ทำอะไรแบบนั้นเลย เขาแกล้งผมครับเจ๊คือผมอธิบายได้ เจ๊คือรูปนั้นอะ ผมถ่ายก็จริงแต่ว่าเรื่องนิยายผมไม่รู้ครับเจ๊ต้องช่วยผมนะครับ
นี่ ตอนนี้เพื่อนฉันก็ตกงานไปแล้วด้วย ร้องไห้ไม่หยุดเลยพวกแกจะรับผิดชอบยังไง
นี่ถ้าเธอไม่มีหลักฐานนะเธอก็ไสหัวไปซะ
จะเล่นแบบนี้ใช่ไหม ได้แล้วเจอกัน
หลักฐานก็ไม่มี
ป๊อป นี่ก็3 วันแล้วนะ ฉันว่าแกลุกไปกินน้ำกินข้าวหน่อยเถอะ
แต่ฉันไม่ได้ทำแบบนั้นจริงๆนะพลอย
ฉันรู้ ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวฉันช่วยแกเอง
เจ๊วันนี้เดี๋ยวลูกค้าจะเข้ามาเอาของนะ น่าจะชุดนี้แหละ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณลูกค้ามาเอาของใช่ไหมครับนี่เลยครับได้แล้วครับ
ไม่ใช่ค่ะ พอดีฉันเป็นทนายของคุณป๊อปอะค่ะ อยากมาคุยเรื่องที่เกิดขึ้น
ทนายคุณป๊อป
อะไรกันน้องฉันแค่เล่นขำๆทำไมต้องเล่นใหญ่กันด้วย
ทนายจริงปะเนี่ยปลอมตัวมาหรือเปล่า
นี่หมายศาลค่ะ
หมายจริงด้วยอะเจ๊ เล่นใหญ่ไปแล้วนะคุณ ผมไม่มีอะไรจะพูดหรอกกลับบ้านไป
เฮ้ย บุกมาถึงที่นี่ได้ไงเนี่ย
คือ เด็กมันล้อกันเล่นน่ะทำไมต้องจ้างทนายด้วยขอโทษเขาสิ
ขอโทษครับพี่ๆผมผิดไปแล้วครับ
ไม่ต้องขอโทษหรอก พวกคุณก็เตรียมทนายไว้ด้วยละกัน
ฉันจะเอาหน้าไว้ที่ไหนเนี่ย
ผมขอร้องแล้วครับรบกวนถอนฟ้องผมด้วยนะครับผมขอโทษจริงๆครับ
รับคำขอโทษเป็นเงินสดเท่านั้นจ้ะ
ได้ยินชัดพอไหม
Call me when you want, call me when you need. Call me in the morning, I'll be on the way. Call me when you want, call me when you need. Call me out by your name.